เอาโอเคเริ่มเลยก็ได้ ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะอันนี้
ครับ สวัสดีครับ
หนูก็จะมา ปัด
Good morning teacher I'm fine thank
ตอนนี้อะไรฟ้ามืดแล้วไอ้เอ้ยเอ้ย bro
<laughs>
ที่ทุกคนนี่น่าจะเคยเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นปัจจัยทางจิตใจ หรือไม่ก็สังคมใช่ไหมคะ
อื ม รู้จักแต่สังคังฮะ
แต่ แหมเกาฟินเลยนะล้างมั่งนะครับ
<laughs> ใกล้ อ้า
ล้างมั่งนะครับ
ไม่ใช่ เอาต่อครับอาจารย์
จริงๆแล้วในสมองของคนเราก็จะมีฮอร์โมนหนึ่งที่จะชื่อว่าอ่า ฮอร์โมน
ไหววาวุ่นใช่ไหมฮะ
คอร์ติซอล ก็อันนั้นอันนั้นก็ใช่จริงๆอันนั้นก็ใช่นะมันก็ถือว่าเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งของการเกิดโรคซึมเศร้าถ้าสำหรับวัยรุ่นที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาไม่ค่อยจะดี
เออ แล้วปัจจัยนี่พระไว้ใช้ใช่ไหมฮะ
ให้มาในวันนั้น
ปัจจัยที่โยมให้มาอาตมาซื้อ
อาตมาเอามา
สตาร์บัคกินแล้วในวันนี้
ฉันสตาร์บัคในวันนี้แล้ว
<laughs> เฮีย insert มาดิ
ห้าห้าห้าบวกห้าบวกบวกห้าห้าบวกบวกห้าห้าขำจังเลยครับห้าห้าห้า
เออ เออต่อต่อต่อ
คอร์ติซอลนี่ก็คือฮอร์โมนความเครียดถ้าจะเรียกในภาษาบ้านๆกันนะคะ
เที่ยวไว้สีใช่ไหมฮะ
ฮะ
ต่อไง
อะไรวะ ซอลซอลไม่ใช่ซอซอลลอลิงลอลิงเห็นไหมลอลิงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ แล้ว แล้วแล้วที่มันเค็มๆใช่ไหม
ดู ดู ดูไหมเห็นไหม
ให้ควายฟังเหรอ
อันนั้นมันซอล
โอเค
ให้ควาย
กูผิดเองไอ้เหี้ย ต่อครับจารย์
ถ้าใครงงว่าอาการบาดเจ็บทางสมองเป็นยังไงเดี๋ยวหนูจะอธิบายเพิ่มในประเภทของโรคนะคะ
อ๋อได้ครับผม
ใช่ไหนนะคุณ
แล้วก็ ไม่ไม่ไอ้เคียนี่ปัญญาอ่อน
อ้าว แล้วโอ้โห โอ้โห อ๋อมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมฮะ อื
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่โรค
ค่ะ
ม
จิตเวชอันนี้โรคแบบ
อันนี้ไม่ใช่โรค
เปโดโฟ
ที่ที่เป็นเจ้าของช่อง
ปัญญาอ่อน
Workpoint ใช่ไหม
เออ
ปัญญา
ฮะ
<laughs> ปัญญานี่แหละ
โอ้ย
ปัญญาอ่อนนี่ไอ้เหี้ยคุณยังนึกถึงมีมนะ
หยุดดิ
เอาต่อครับอาจารย์
ก็ส่วนข้อถัดไปก็คือปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยทางจิตใจเนาะ
ไหนวะ
ก็เช่นความเครียดกังวลปมสะเทือนใจปัญหาในความสัมพันธ์และก็การเลี้ยงดู
อืม เกิดมามีปมก็ย้อนว่าผมบ่ใหญ่คือเขา
จริงๆนี่ชอบ โอ้ย กระท้อนอยู่ตรงเรา
<laughs> อ่ะ ต่อครับอาจารย์
โรคกลัวในที่นี้นี่มีประเภทที่ถือว่าเยอะมากๆ เช่นกลัวรูกลัวความสูงกลัวนั่นกลัวนี่มากเกินไป
โอ้ยแต่ผมชอบรูนะ
หยุดเลย หยุดไว้ตรงนั้น ไว้ตรงนั้น
โอ้ยเปโดนี่ออกไปดิเฮียเออ
อ้าว no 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 ไก่ย่าแล้ว Oh, shit bro
เฮียแม่ง เอาไอ้โรคข้องเด็กนี่ไกลๆกูดิเออ
เอ
โอเคโดน
โอเคครับต่อครับจารย์อื
เออ
อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยเจอกันหรือเปล่าพวกที่คนที่จะชอบแบบจัดของเป็นระเบียบมากเกินไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆเพราะว่ากลัว
ม
อะไรบางอย่างอย่างเช่นแบบล้างมือบ่อยเกินไปเพราะกลัวเชื้อโรคแบบจัดของเป็นระเบียบมากเกินไปจะดูน่าขนลุกอะค่ะ
อืม
ไอ้แนทแม่งเป็นนะเว้ยมึงรู้ไหมย้ำย้ำแบบย้ำไม่หยุดอ่ะเออย้ำไม่หยุดอ่ะเฮียย้ำจนแบบเออ ตอกย้ำเลยไม่ใช่ย้ำคิดย้ำทำนะเว้ยเป็นโรคแบบตอกย้ำอ่ะเออตอกเข้าไปอ่ะตอก
โอ
เออ
ลึกๆอ่ะเฮียตอกให้มันทะลุอ่ะ
<chuckles>
อันนี้เป็นโรค
จดจำ
โอ้
ย้ำแบบ
ย
ไว้ทุกความทรงจำตอกและยังจำ
ย้ำอ่ะ ย้ำสัสๆอ่ะ แล้วตอนเนี้ยเฮีย กูก็จะเป็นโรคแบบ เฮียเป็นผิดปกติอ่ะเป็นโรคที่กังวลอ่ะเฮียแบบตื่นหลับหลับตาลงก็แบบ
อืม
กระซิบ
ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน
เฮีย อืมมันก็จะมีแบบเสียงกระซิบข้างหูอ่ะเฮียเออตื่นมา
อืมกระซิบว่าอะไรขยับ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 เข้ามาสิ
อืม
ผมว่าไม่น่าใช่
อืม
<laughs> ต่อครับจารย์
ไอ้พวกนี้จะมีเงื่อนไขพิเศษก็คือเราจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจจนกลายเป็นปมในวัยเด็กหรือว่าเป็น
อันนี้ผมเจอบ่อย เจอบ่อย สะเทือนใจมากเลย
บะมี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 
สิ่งที่เรากลัวไปเลย อืมเป็นรูปบะหมี่ไกลๆที่เชี่ยกูรำคาญมัน
<laughs> เอาก็สะเทือนใจไง
อันอันนี้ไม่ใช่
เจอครั้งแรกก็
เลยแบบ
ติดตาติดใจ
รู้สึก
กายต่อ
โอ้ย
ต่อครับต่อต่อ
ก็คืองั้นสุดท้ายนี้ก่อนที่หนูจะปิดคลาสกันนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในคลาสเรียนสั้นๆของเด็กหน่อยคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมาก
ครับ เอ้ยครับเด็กพี่ปะ
ๆสัตว์
เด็กอะไรไอ้สัตว์
มึง
ครับผม
มึงบอกเด็กมึงระวังสองปีเจ็ดเดือนด้วย
เอ๋ยก็น่าจะ เชียร์ เดี๋ยวต่อครับจาน
จบแล้วไอ้เหี้ย
เอา ว่ะโอเคปิดปิดปิด